การใจดีกับผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ แต่ที่น่าเศร้าก็คือ โลกนี้มีคนที่เข้าใจผิดว่าความใจดีคือความอ่อนแอ และก็อาศัยประโยชน์จากจุดนี้อยู่มากมายนะคะ คนประเภทนี้จะใช้ประโยชน์จากความใจดีของคุณ ใช้เวลาและแรงของคุณเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่เพียงฝ่ายเดียว และแน่นอนว่าคนประเภทนี้ไม่เคยคำนึงถึงความสะดวกสบายของคุณเลย หากยอมรับปฏิบัติตามคำขอของอีกฝ่ายที่ว่าช่วยทำนี่ให้หน่อยสิ ช่วยทำนู่นให้หน่อยสิคะ ไปสักครั้งหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายก็จะเข้าใจว่าคุณเป็นคนใช้ประโยชน์ได้นะ แล้วก็จะเริ่มเรียกร้องกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบอกตามตรงว่าคนดีที่ใจดีกับคนดีที่ใช้งานง่าย เป็นคนละอย่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ หากคุณกลายเป็นคนดีที่ใช้งานง่าย คุณก็จะสูญเสียเวลาของตัวเอง ทั้งๆที่คุณมีภารกิจที่ต้องทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่เวลาเหล่านั้นกลับถูกบุคคลภายนอกแย่งชิงไปซะงั้น เลิกเป็นคนดีที่ใช้งานง่ายไปเถอะค่ะ ถ้าไม่อยากทำก็บอกไปให้ชัดเจนเลยว่าไม่อยากทำนะคะ การปฏิเสธคำขอร้องของผู้อื่นเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียมารยาทอะไรนะคะ ในทางกลับกันคนที่เสียมารยาทก็คือคนที่มาขอร้องอะไรที่น่าปฏิเสธต่างหากล่ะ ไม่ต้องสนใจและปฏิเสธไปให้หมดนะคะ ยังไงอีกฝ่ายก็ไม่มีทางคำนึงถึงความรู้สึกของคุณอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีทางที่จะมีบุคคลที่สามยื่นมือเข้ามาช่วยด้วย ดังนั้นชีวิตตัวเองต้องปกป้องด้วยตัวเอง เอ้า ปฏิเสธไปได้แล้ว ก็ฉันไม่อยากทำนะ